อ้าว หายไปไหนกันหมดเนี่ย จริงๆมันต้องเหลือชิ้นสุดท้ายไม่ใช่หรอคะ อ้าว พี่เบนเนทก็หาย ทำไมเหลือพี่ตากล้องคนเดียวอ่ะ หายไปไหนกันหมดอ่ะ ยูฮู อยู่ไหมใครอยู่ไหมเนี่ย หายกันไปหมดแบบนี้เนี่ยจะทำไงล่ะ จริงๆมันต้องมีหกชิ้น แต่ว่าวันนี้มีสินค้าแค่ห้าชิ้นเองค่ะ เอ้าพี่เบนเนทถืออะไรมา หูยกระเช้าจัดมาซะสวยเลยเซอร์ไพรส์มากเลยจ้า หู นี่เป็นกระเช้าสุดพิเศษมากๆเลย มีสบู่เบนเนททุกสูตรครบเลย ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะเนี่ย น่ารักสุดๆเลย สบู่เบนเนทไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆ เพราะว่าดีจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง เจ็ดปีซ้อนเลยค่ะ เขาขึ้นชื่อเรื่องสบู่สมุนไพร ดูแลผิวพรรณคนไทยมายาวนาน เป็นสบู่สมุนไพรกลั่นนวัตกรรมแบบธรรมชาติ ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรไทยทุกก้อน ดีต่อผิวต่อใจไปเลยจ้า สบู่เบนเนทมาแรงแซงทางโค้ง ยอดขายปังอะไรก็ฉุดไม่อยู่ สบู่สมุนไพรอาบสะอาดสดชื่น ช่วยฟื้นฟูบำรุงผิว ปกป้องผิวจากสิว ฝ้ากระ ผด ผื่น คัน ครบทุกองค์ประกอบตอบโจทย์ ใครๆหลายคนมีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำใกล้บ้านคุณ หรือจะสั่งซื้อผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เบนเนท ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ก็ได้นะ รีบไปซื้อเลย